นะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ขณะนี้ก็เหมือนสิ่งที่แปลกอันก็คือว่าเราเริ่มรู้จักเบต้ากลูแคนขึ้นนะปีนี้มหาลัยที่โอไฮโอสเตทเนี่ยเพิ่งทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยเรื่องเบต้ากลูแคนด้วยฮะแสดงอเมริกานี่สนใจมากเรื่องนี้นะฮะเพราะอะไรนะฮะอย่างง่ายๆเมื่อเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยพวกเราก็ไม่สนใจ มี คนเบลเยียม ไปจากอินเดียฮะปากีสถานแล้วไปตายที่เบลเยียมเมื่อสักประมาณไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยฮะเขาเรียกเกิด superbug คือได้เชื้อแบคทีเรียซึ่งไม่มียาเลยรักษาได้นะ แล้วผมยังเชื่อว่าถ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันจากธรรมชาติเนี่ยสามารถจะยับยั้งได้โดยความเชื่อนะไอ้นี่ชื่อ superbug ฮะภาษานั้นเขาเรียกเอ็นเอ่อ methicillin resistant นะฮะเอ่อ Staph aureus นะฮะไอ้พวกนี้เป็นพวก superbug แล้วก็ ตัวนี้นี่ทำให้ตายฝรั่งตกใจกันมากนะฮะแต่บ้านเรายังเฉยอยู่ฮะตัวนี้ เพราะมันรู้ว่าถ้าตัวนี้ระบาดเมื่อไหร่นะฮะ จะต้องตายกันทั้งโลกเลยฮะเหมือนแบบเดียวกับไอ้ไอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อมัน แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากโลกมันร้อนทุกอย่างแปรเปลี่ยนมากทำให้พวกนี้เลยมีการมีมีปัญหาที่เกิดขึ้นเชื้อโรคพวกนี้ภูมิต้านทานเนี่ยเป็นตัวจำเป็นในการที่จะต่อสู้วิธีรักษาโดยการแพทย์ทางเลือกหรือ advanced medicine นี่นะฮะไม่ใช่ alternative ทางเลือกเนี่ยก็คือสร้างภูมิต้านทานขึ้นภูมิต้านทานที่ดีขึ้นเนี่ยสามารถจะรักษาแม้แต่มะเร็งก็ได้ถ้า ธรรมชาติกำหนดด้วยให้เรามีภูมิต้านทานขึ้นให้มีตำรวจขึ้นเพื่อป้องกันบ้านเมืองบ้านบ้านของเราจากโจรผู้ร้ายทำนองนี้เป็นต้นนะครับนั้นจำไว้สองหลักคืออันที่หนึ่งภูมิต้านทานก็คือต้องมีตำรวจคือเม็ดเลือดขาวอันที่สองสารคัดหลั่งนะฮะหรืออาวุธทั้งหลายของเดี๋ยวจะผมได้พูดต่อไปนะครับ